เอาละครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ อยู่ผม Idiot TV เหมือนเดิมวันนี้ก็อยู่ในรายการ Slam Dunk League Division สอง ที่จัดโดยกำมัดเกมมิ่งนะครับ ถ้าเกิดใครจะดูย้อนหลังก็ลิงก์ใต้ description เลยเดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้นะครับ ก็จะดูสดได้รู้สึกว่า Division สองน่าจะแข่งจันทร์อังคารพุธเนาะก็คลิปนี้จะลงวันพุธช่วง ผมอัดเสร็จก็น่าจะลงเลยแล้วกันนะก็คือเย็นของวันพุธเนี้ยค่ำๆเริ่มตั้งแต่สองทุ่มไปเนี่ยมีคู่ ให้ดูน่าจะประมาณหกคู่มั้งครับ ยาวๆรันไปเลยส่งเพื่อนๆเข้านอนได้เลย ก็วันนี้อยู่ในแมตช์ระหว่าง อ่า Anzai No หนึ่ง <coughs> กับกีกี้ สองจุดห้า คน ซึ่งแมตช์นี้เนี่ยครับเป็นแมตช์ที่ทั้งสองทีมเนี่ยฟอร์มกำลังย่ำแย่ครับเป็นทีมที่เป็นทีมวางทั้งสองทีมเลยแต่ว่าฟอร์มอ่ะ ของทั้งกีกี้เนี่ยจะหนักหน่อยแต่ของอันไซเนี่ยก็เพิ่งที่จะพ่ายมาในเกมที่ผ่านมาแล้วเล่นได้ค่อนข้างหลุดฟอร์มด้วย ก็เล่นแบบไม่เหมือนกับเป็นอันไซที่อาจจะหลายๆคนรู้จักเนาะอาจจะได้ดูในจากคลิปวิดีโอที่แล้วแล้วผมได้หยิบแมตช์นี้มาเป็นแมตช์ที่ทีมทั้งสองทีมเลยอันไซเนี่ยต้องการแต้ม มากเพื่อเรียกความมั่นใจกลับมาและยังอยู่ในตำแหน่งที่สามารถลุ้นแชมป์ได้นะครับผมขอใช้คำว่าลุ้นแชมป์นะเพราะอันไซอยู่ในแต้มที่สูงส่วนกีกี้ สองจุดห้า เนี่ยเขาต้องการแต้ม เพื่อที่เรียกความมั่นใจกลับมาเหมือนกันแล้วก็อยู่ในตำแหน่งที่การันตีตั๋ว คือผมค่อนข้างมั่นใจว่า เอ่ออันไซเนี่ย มีโอกาสได้ตั๋วมากกว่ากีกี้แล้วกันต้องพูดขนาดต้องพูดแบบนี้เนาะดูจากตารางคะแนนแล้ว ก็จริงๆนะครับผมทั้งสองทีมนี้เป็นสองทีมที่ผมค่อนข้างแอบเชียร์เลยนะ เพราะว่าอ่ายกตัวอย่างอย่างกีกี้เนี่ยคือ ในส่วนของพิมพัฒน์เนี่ยเขาเป็นผู้เล่นที่เข้ามาเล่นใน pro scene มาใหม่อาจจะไม่ค่อยมีประสบการณ์มากเท่าไหร่ แต่ว่าทั้งแซมแล้วก็เฮลแบงกี้สิงห์ซึ่งผมไม่รู้ว่าคือใครนะแต่น่าจะเป็นผู้เล่นชุดเดิมจากที่เล่นในดิวิชั่นหนึ่งก่อนหน้านี้คือเขามีประสบการณ์ครับผมคือประสบการณ์ก็จะทำให้เขาแบบเก่งขึ้นอยู่แล้วแล้วเขาก็ตอนนั้นคือต้องพูดตรงๆว่ากีกี้เนี่ยในทีมดิวิชั่นหนึ่งเนี่ยแทบจะสู้ไม่ได้เลย สู้ในทีมดิวิชั่นหนึ่งไม่ได้เลย แต่ผมได้ไปลองซ้อมกับเขาตอนเปิดดิวิชั่นมานะครับตอนก่อนที่จะเปิดดิวิชั่นสองผมเห็นถึงความพัฒนาของ ผู้เล่นของฝั่งกีกี้ผมบอกเลยว่า ทำให้ผมว้าวมากๆผมเลยแอบเชียร์ให้เขากลับขึ้นมาเล่นในดิวิชั่นหนึ่งอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าเขาได้ผู้เล่น S แบบที่เล่นตัวเกมรุกจ๋าๆแบบตัวที่มันแบบค่อนข้างใช้ skill play ได้สูงๆอย่างพิมพัฒน์เข้ามาผมเลยคิดว่าสามารถมาเติมจุดนี้ได้แต่ก็แอบ แอบแบบว่าเออมาดูแล้วแบบหลุดฟอร์มไปนิดนึงถึงแบบจะแพ้ทีมใหญ่ แต่ว่า อะไรอย่างงู้นอย่างนี้แต่ว่ารูปเกมที่แพ้บางทีมันอาจจะเกิดจากความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆเนาะส่วนอันไซก็ ถ้าเอาจริงๆนะครับเป็นผู้เล่นที่จะแทบแบบไม่มี ประสบการณ์การเล่นใน pro scene เลยยกเว้นนินโอเวอร์ลอด เพราะว่าหนึ่งสี่สามสามตอนนี้ก็เป็นน้องโดนะโดริทึมมาเล่นแทนแต่ว่านินโอเวอร์ลอดก็มีเล่นทั้ง เอ่อในลีกที่แล้วแล้วก็เป็นผู้เล่นที่ผมว่าค่อนข้างฟอร์มดีนะความสม่ำเสมออย่างต่อเนื่องเนาะแล้วก็เคยเล่นใน Overtime Pro League ด้วยไม่แน่ใจว่ากี่แมตช์ ก็เดี๋ยวมาเข้าสู่ draft กันเลยครับผม ก็ทางฝั่งกีกี้เลือกแบนเป็นลูคาว่าสองครับแล้วก็ทางฝั่งอันไซเลือกแบนเป็นซากุระงิฮานามิจินะครับล่างหนึ่งกีกี้มาเป็นกอและนะ ซึ่งอันนี้ผมเดาว่าน่าจะเป็นการ pick ที่ตัดตัวฝั่งเขานะเพราะอาจจะทำการบ้านมาว่าทางฝั่ง อันไซเนี่ยอยากจะเล่น comp screen นะเดี๋ยวเราพูดเดี๋ยวลองเราลองแบบวิเคราะห์ draft ขึ้นมานิดนิดนึงดีกว่าว่ามันเป็นยังไงคือที่เขาเลือกหยิบกอและของแซมมาก่อนนะครับก็คือ เราจะต้องการเล่นระดับนี้ผู้เล่นทุกคนถ้าจะสำรวจคู่แข่งอยู่แล้วเขาอาจจะคิดว่าใน comp ของอ่าอันไซที่เล่นเนี่ยอาจจะมีกอและเป็น core หลักเขาเลยเลือกที่จะตัดกอและมาก่อนแล้วก็ได้ใช้ประโยชน์จากกอและด้วยส่วนของอันไซก็ สวนมาเป็น double pick คือ isolation การสวนมา isolation มันเป็น comp ที่ค่อนข้างยอดนิยมอยู่แล้วแต่ว่าการด้วยว่ากอและนะครับนับเป็นหนึ่งตัวช้าแล้วกัน ก็อาจจะทำให้การ isolation ได้ลำบากขึ้นก็อาจจะไซก็อาจจะพลิกมาอย่างนี้ก็เป็นมิยางิกับซากุโรนครับผมแล้วก็ เมื่อกี้เห็นลังเลอยู่นิดนึงแต่ก็พลิกมาจนได้ครับผมกับคิโยตะของพิมพัฒน์ครับผมซึ่งคิโยตะใน pro scene เนี่ยมีให้เห็นน้อยมากๆก็ถ้าเกิดในดิวิชั่นหนึ่งที่เล่นแบบบ่อยๆก็จะเป็นทีมของผมเองที่มีแผนการเล่นกับคิโยตะค่อนข้างเยอะเพราะว่าในทีมผมมี player ที่ เล่นคิโยตะได้ดีอย่างน้องวัดนะแดคูล่าแดคูล่าไลฟ์ แล้วก็เลือกแบนเป็นโกได เพื่อที่จะไม่อยากได้ตัวที่มันสามารถวิ่งไวตามคิโยตะทันแล้วก็ทางฝั่งของอันไซเลือกแบนเป็นเทสึยะครับผม เพื่อที่แบบว่าไม่อยากให้เอาตัวเก็บบอลเนาะเพราะว่าเทสึยะเนี่ยอ่าเดี๋ยวบอกก่อนว่า ทำไมถึงเขาให้ value กับโลน มากกว่าโอดะอันนี้ผมจะบอกนะครับการเก็บบอลกับลูกกับลิงนะครับ หรือเก็บบอลที่ตกอะครับ ผมจะให้ value กับเนี่ยเป็นสองตัวที่อันไซแบนเลยครับเขาให้ความสำคัญกับตัวที่เก็บบอล first first touch ได้ดี คือโลนเนี่ยถ้าสมมติบอลตกอยู่ข้างๆครับไม่ได้ตกลงหัวของคนนั้นจริงๆเราไม่ได้อยู่ในจุดบอลตกแบบจุด rebound จริงโลนเนี่ยแทบจะเก็บชนะทุกคนเลยครับอย่างโอดะเนี่ยการเก็บของโอดะที่ชนะคือโอดะมันติด skill ดูดครับมันเลยชนะดังนั้นโอดะกับโคเระเนี่ยผมบอกเลยสูสีกันคือขึ้นอยู่ที่ระยะบอลถ้าเป็นบอลใกล้เงี้ยโคเระอาจจะชนะแต่ถ้าเป็นบอลที่วิ่งใส่กันมาระยะยาวโอดะชนะครับผม แต่ถ้าเกิดเป็นบอลที่ตกเลยแบบลูกเลของลิงเงี้ยอ่ะบอลลูกเลลิงเงี้ยมันตกใกล้ถ้าเขาปล่อยสองตัวนี้มานะคือยังไงอันไซก็ทำการบ้านอยู่แล้วว่าพินพัทเล่นลิงดีปล่อยสองตัวนี้มานะโดนตบทั้งวันก็เก็บได้ครับแต่ผมเชื่อว่าถ้าโอดะเนี่ยอาจจะมีพลาดบ้าง ถ้าเกิดเป็นทีมที่ไม่มีการ communicate กันดีๆแบบ บอกว่าจะเล่นจังหวะนี้จังหวะนี้โอดะจะได้ไป ไป standby รอเนาะ ก็โอเคครับผมเป็น isolation สู้กับ หนึ่งตัวแบกสองเบแล้วกันเอาจริงๆถ้า comp นี้ผมชอบ comp ใครมากกว่ากันหรอผมรู้สึกว่าค่อนข้างชอบทั้งคู่เลยเป็น comp ที่ อืมดีครับผม คือทางฝั่งของฝั่งนู้นเนี่ยก็มีตัวตบใต้แป้นแม่นๆอย่างซากุโรแล้วก็มีตัวไวอย่างมิยางิที่คอยปิดและทางฝั่งของเฮลแบงกี้เนี่ยก็มีลิงเนี่ยครับที่ มี mobility ที่สูงสามารถเคลื่อนที่ไปปิดได้แต่ต้องดูว่าการกันของเขาเนี่ยเขาจะให้ คิโยตะเนี่ยหรือพิมพัฒน์เนี่ยวางการป้องกันในตำแหน่งแบบไหนเนาะ jump ball แรกครับ Anzaiได้มาครับนินโอเวอร์ลอดมาที่หนึ่งสี่สามสามนะยังไม่เล่น หนึ่งสี่สามสามเข้ามุมแล้วก็ลูกนี้ตัดสินใจเลครับผมทำได้ดีแล้วนะสำหรับพิมพัฒน์เดาถูกแต่ ผมไม่โดน พิมพัฒน์มาเลเร็วโอ้โหไม่ลงลูกนี้แอบซวยนิดนึงครับผม แล้วเก็บ rebound ได้โดยนินโอเวอร์ลอด ส่งมามีอย่างงี้ของหนึ่งสี่สามสามยังไม่เล่นเหมือนจะให้พิมพัฒน์เหมาครับผมรู้จัก formation การป้องกันแล้วก็ ลูกนี้ คืออันนี้น่าจะเป็นการ call กันครับดูอะไรครับ คือสังเกตว่านินเนี่ยรอเข้ามาเก็บแบบชัดเจนเลยแล้ว อันนี้คืออาจจะเป็น formation ที่สำหรับผมนะผมว่าค่อนข้างที่จะแย่นิดนึง เพราะว่าการที่เอาโอดะไปกันโคงเระเนี่ยอย่างแรกเลยนะครับ โอดะน่าจะ เสียโอกาสเรื่องการเก็บบอลและการ rebound เพราะว่าบางทีถ้าสมมติเนี่ยโอดะเข้าไป rebound ใช่ไหม แล้ว เสีย rebound ให้กับซากุครับอาจจะโดนสามแต้มได้สองถ้าโคงูเระ dive บ่อยๆล้มได้ สามอย่างจังหวะเมื่อกี้นี้ที่ ตบได้แต่ว่าไม่มีคนเก็บบอล นินโอเวอร์ลอดเล่นมาโอ้โหหมดเวลา shot clock น่าเสียดายผมว่าดูโซนเขาบีบกันแบบค่อนข้างแคบไปหน่อย สำหรับ Anzai No หนึ่งนะอาจจะเป็นแผนให้เล่นเยอะแล้วลูกนี้ยิงมาพิมพัฒน์เป็นลูกลงนะครับผมโชคดีไปนะปกติ stack ถ้าเกิดเลไม่ลงแล้ว ลูกต่อไปก็จะไม่ลงด้วย มาครับผม How to win คีอ่าของเราครับมีอย่างงี้ยังไม่เล่นนะคือเข้ามาลึกมากเลยนะผมว่าเป็นโซนที่ค่อนข้างแคบแล้วก็อืมเหมือนจะให้พิมพัฒน์เดาหรอเพราะว่าผมยังไม่เห็นแซม หรือแซมก็เดาด้วยเหมือนกัน ก็เป็นลูกเลของหนึ่งสี่สามสามครับกล้าเล่น อาจจะเป็นเพราะว่ากล้าเล่นเพราะว่าโอดะเนี่ยไปอยู่ข้างนอกแล้วด้วยลูกนี้โอ้โหติดสกรีนแต่ว่าไม่เขียวเสียดายครับแต่ยังแก้ตัวได้ครับเพลบังกี้สิบ พิมพัฒน์มาลูกนี้ออกไปอีกรอบนึงแล้วก็เรียบร้อยครับผม ไล่ตีเสมอมาได้สำหรับกีกี้ สองจุดห้า คิเอ่อขออภัยมิยางิ <laughs> เบลอแล้วครับตอนนี้ มิยางิเซตไปเรื่อยๆลูกนี้รู้สึกว่ากอแลเขาจะประกบซากุเลยเขาไม่อยากจะเสียลูกฟรีซากุแล้วดังมาลูกนี้เก็บได้โดยเฮลเบงกี้สิบ เอาแล้วโอกาสขึ้นนำครั้งแรกของเกมนี้ทางฝั่งเฮลเบงกี้ต้องทำให้ได้พิมพัฒน์ พิมพัฒน์จังหวะสองมาลูกนี้ทำได้ดีครับผม อันนี้เนี่ย เป็น player เป็น skill play ของ player เลยนะครับคือหลายๆคนเนี่ยอาจจะ อ่าอาจจะนะครับไม่ได้คิดว่าเอ้ยบางทีเราโดนหนึ่งเยอะไปรอบนี้เราลองสองบ้างอันนี้ดูได้เลยครับคือตำแหน่งของสองคนนี้เนี่ย แทบจะไม่มีทางตบได้เลย ยกเว้นอาจจะเป็นฮาเซกาวะใช้ ultimate มานะ แต่ว่าตำแหน่งเนี่ยตบไม่มีตบยากมากจังหวะนี้ ก็ลูกนี้เป็น เหลือเรียกได้ว่าแบบโชว์ของว่าถ้าเกิดคุณพลาด ผมก็พร้อมที่จะเอาจุดผิดพลาดของคุณแล้วลูกนี้ตบได้แต่อย่างที่บอกครับผมเอาโอดะไปกันแบบนี้ เสียดายนะ แล้วก็ซ้ำไปอีกทีครับหนึ่งสี่สาม หกแต้มของ Anzai No.1 มาจากการ layup ของหนึ่งสี่สามทั้งสามลูกเลย โอ้โหลูกนี้เหมือนนินจะเดานะเพราะว่า คือที่เขาแบนโกไดเนี่ยเพราะว่าอะไรครับผม อ่าผมจะลองลองให้ดูอีกทีเนี่ย คือที่เขาแบนโกไดนะครับ เพราะว่า โคงูเละครับใครลองเล่นจะรู้ว่ามันเป็นตัวที่เคลื่อนที่ค่อนข้างช้าเนาะถ้าเป็นจังหวะเนี้ยครับ โกไดอ่ะอาจจะสองวิ่งมาสองทันนะจากคนมุมมองที่ผมเป็น player โกไดด้วยถ้าใส่ room block jump ผมว่าอาจจะวิ่งมาตบสองทัน นั่นก็เลยทำให้เขาเลือกที่จะแบนโกไดเข้าไปเพราะว่าโกไดเนี่ยมันมีข้อเสียผมถ้าในการมาเล่นกับ isolation นะครับก็คือจะมีข้อเสียตรงที่ว่ามันจะไม่มีท่า confirm สามแต้มแต่มันจะทดแทนมาด้วยเกมรับที่ดีกว่า คือมันวิ่งไวกว่าเอาตรงอะถ้าเป็นแบบผู้เล่นระดับ top เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเล่นจินหรือคงเละเขาเล่นเกมรับได้ดีกว่าอยู่แล้วแต่โกไดเนี่ย มัน เรื่องการตบเนี่ยมันอาจจะน้อยกว่าโคงเระนะครับแต่ว่ามันวิ่งไว วิ่งไวนั้นก็หมายความว่าเราจะสามารถโซนได้มากขึ้นเราสามารถแจมเพื่อนได้มากขึ้น ก็ แปดต่อสองครับ ไล่ตีเสมออีกครั้งทางฝั่งของ Anzai No.1 บอลอยู่ที่หนึ่งสี่สามสามลูกนี้ยังไม่เล่นเหมือนจะรอดูก่อน ยังไม่เล่นอีกครั้งหนึ่งครับเปิด ultimate มา แล้วก็โอ้โหลูกนี้หลอกพิมพัฒน์ได้ชัดเจนนะผมเหมือนเป็นการเปิด ultimate มาใครที่ไม่รู้นะครับเวลาเปิด ultimate มาเนี่ยแสงของเรียวตาจะทำให้ fade ไกลขึ้นนะแล้วเมื่อกี้พิมพัฒน์ก็จงใจวิ่งไปที่ fade เลย ลูกนี้ติด ดักได้นะแต่ steal ไม่ติดพิมพัฒน์ fade มาโอ้โหเนี่ยครับอย่างที่บอก ถ้าเป็นบอลไกล เนี่ยครับผมถึงจะบอกเนี่ยถ้าเป็นบอลแบบนี้ครับโอดาจะเก่งครับแต่ถ้าเป็นบอลที่ตกแล้วแบบรอต้องการที่จะเก็บเลยอะโลนจะเก่งกว่า ลูกนี้โอดาเก็บได้ ยิงมาเป็นลูกลง ยังคงรักษาช่องว่างสองคะแนนได้อยู่ครับผมทางฝั่งของกีกี้ ไล่ตีเสมออีกครั้งครับทางฝั่งอันไซ เมงิยังมี ultimate อยู่หนึ่งสี่สามสามยิงมาลูกนี้ได้โล่งด้วยครับผม เกมนี้ค่อนข้างที่จะดูเดือดเนาะผมเชื่อว่าทั้งคู่น่าจะเม้มกันแบบสุดฤทธิ์สุดเด็ดเลยครับเพราะเป็นแต้มสำคัญ พิมพัฒน์ถอยมายังไม่เล่น ยิงอีกทีนึงแล้วได้โล่ง ก็เกมนี้ก็พิมพัฒน์ก็โชว์ให้เห็นแล้วว่า ลิง ของเขาเนี่ยก็อยู่ในระดับที่สามารถเล่นใน pro scene นะนิโนลอดยังไม่เล่นครับผมหนึ่งสี่สามสาม หลอกอีกรอบหนึ่ง เหมือนเขาจะรอดูตำแหน่งอยู่ว่าจะเล่นยังไงแล้วก็ยืนตำแหน่งพลาดก็โดนลงโทษนะครับสำหรับพิมพัฒน์ เรียกว่า เกมนี้พิมพัฒน์เป็นบ่อเลยก็ว่าได้ลูกนี้จังหวะสองมาโอ้แต่ไม่ลงยังแก้ตัวได้โดยแซม ถอยมาสองทีโดนตบแล้วโอดาไม่อยู่ในสภาพที่พร้อมเก็บบอล เพนี้เพื่อขึ้นนำของ Anzai No.1 แล้วใช้ ultimate ของโคเระเรียบร้อย สามคะแนน เท่ากับว่าโยนความกดดันให้กีกี้ในเวลาเพียงหนึ่ง play นะครับเพราะว่ากีกี้เนี่ยจะต้อง ตามถึงหนึ่ง play ครึ่งเลยคือทำได้เนี่ยยังไม่เสมออีกต้องกันเพื่อขึ้นนำ พิมพัฒน์จังหวะสองแล้วก็ ไม่ได้อีกเช่นเคยนะด้วยความที่ ไม่มี skill ตบเนาะแล้วก็ คง แว่นคงในเนี่ยอาจจะซ้อนไม่ได้เท่าที่ควรหนึ่งสี่สามสาม หนึ่งสี่สามสามส่งมาซากูครับผมลูกนี้ผมให้เครดิตนินโอเวอร์ลอดเลยนะ เพราะว่านินโอเวอร์ลอดไม่เล่นมาทั้งเกมครับผมหลายๆคนเนี่ยจะเห็นว่า เออเวลาเล่นซากุเนี่ยเพื่อนรับบอลมาแทบจะยิงทุกเม็ดเลยอันนี้เป็นแมตช์นี้เป็นแมตช์ที่ดีมากๆเลยนินโอเวอร์ลอดไม่ยิงทั้งเกมแต่ลูกนี้ได้โล่งแน่นอนเพราะว่ากอและถอยเข้าไปนะ ลูกนี้ทำได้ดีทั้งคนจ่ายและคนยิงครับ ลูกนี้ดังเข้ามา ไม่มีใครขึ้นตบเลย นี่น่าจะคิดว่ายิง fade หรือเปล่าเพราะว่าเล่นลูกนั้นมาทั้งเกม ฝากมาที่เฮชูวินก่อน แล้วก็ fadeaway อีกแล้วครับผมสำหรับนี่เรียวตะนะ คือผมว่าเกมนี้เนี่ยถ้าเกิดให้บอกความผิดพลาดของ เอ่อทางฝั่งของกีกี้นะก็น่าจะเป็นทาง ที่เขาให้พิมพัฒน์รับ ภาระหนักเกินไปในเกมรับนะผมว่า จะสังเกตได้ว่าโคงูเลนี่ไม่ได้อยู่ในสภาพพร้อมเล่นเลยนะ อ่านี้คือ ผมว่าถ้าน้องๆเขาดูอยู่เนี่ยมันจะเป็นทั้งสองฝ่ายเลย โคงูเลเนี่ยครับจะสังเกตว่าโคงูเลเนี่ยไม่อยู่ในสภาพพร้อมเล่นเลยยืนอยู่ในเส้นเนี่ยหรือแม้กระทั่งตอนเนี่ยก็ยังยืนอยู่ในเส้นสองแต้มตลอดเลยครับคือผมเห็นว่าเฮซูวินเนี่ยยืนแบบนี้มาสักพักหนึ่งแล้วนะจริงๆเนี่ยเราสามารถไป double team เรียวตะได้แต่ว่าอาจจะต้องเปลี่ยนเอาลิงเนี่ยมายืน double team ตรงนี้แล้วก็เอาโอดาเนี่ยไปยืนตรงหน้าเพราะว่าลิงเนี่ยมันสามารถ มีระยะตบแล้วก็ speed ที่ไวกว่าเนี่ยอาจจะกักคงเละได้แล้วเขาส่งมาเนาะอันนี้ลองดู แต่ก็ได้ลงอีกครั้งหนึ่งครับหนึ่งสี่สาม สิบเก้าวิสุดท้ายไม่น่ามีอะไรผิดพลาดแล้วนะเพราะว่ากีกี้เนี่ย ต้องทำถึงสามคะแนนนะแล้วก็ play มีโอกาสให้เล่นเนี่ยค่อนข้างน้อยครับ แต่ก็ เรียกว่าทำได้ดีแล้วนะเรื่องของเกมรับเนี่ยแหละที่ไม่ได้แต่ว่าสิบวินาทีสุดท้ายยังมีโอกาสอยู่ทางฝั่งของอันไซต้องทำแต้มนี้ให้ได้เพราะว่าอย่าลืมนะว่าคิโยตะร่างอัลตร้ามี steal ส่งมาให้ชูวินลองยิงดูไม่ผ่านไปแล้วปล่อยบอลมาศูนย์วินาที เรียบร้อยครับผมอันไซโนหนึ่งเก็บเกมแรกไปได้แล้วต้องมารอดูกันว่าเกมที่สองเนี่ยทางฝั่งกีกี้เนี่ยจะแบ่งแต้มไปได้หรือเปล่าหรือว่าอันไซจะเรียกความมั่นใจของพวกเขากลับมาโดยการเก็บสามคะแนนเต็ม ก็เดี๋ยวเรา มาดูสกอร์ของคู่นี้กันนิดหนึ่ง ก็ เอ็ม วี พี แน่นอนครับหนึ่งสี่สามสาม สิบหกคะแนนสอง assist แล้วก็สอง foul ball นะ ทางฝั่งของพิมพัฒน์เนี่ยทำได้ดีแล้วนะสามบล็อก ยี่สิบแต้มซึ่งจะเห็นได้ว่าคะแนน เอ่อเรตติ้งเนี่ยเยอะกว่า เอ็ม วี พี ด้วยซ้ำนะแต่ให้พูดตรงๆผมว่าเกมนี้จุดผิดพลาดของเฮลแบงกี้ก็คือเขาให้พิมพัฒน์รับหน้าที่ ในเกมรับ หนักเกินไปจริงๆแซมเนี่ยอาจจะมีบางลูกที่อาจจะต้องเดามากกว่านี้นะเพราะว่าจะสังเกตว่านีโนวาลอเนี่ยถ้าเกิดตำแหน่งเขาไม่ดีจริงๆเขาก็ไม่เล่นเนาะ เราจะสังเกตได้อีกอย่างหนึ่งว่าแต้มมีถึงทั้งหมดนะรวมกันสี่สิบเอ็ดคะแนนนะครับแต่ว่ามีลูก rebound แค่สามลูกเท่านั้น นะแล้วก็มี ลูกบล็อกเนี่ยก็รวมทั้งหมดกี่ลูกเจ็ดลูก ซึ่งก็ทั้งเกมก็ถือว่าถ้าเกิดเป็นในระดับแบบนี้ก็อาจจะไม่ดูไม่เยอะเท่าไหร่ บวกกับด้วยความที่ว่าในลูกสุดท้ายเนี่ยทางฝั่งของโคงูเระเนี่ยเหมือนไปยิงโง่ๆให้บล็อกด้วยเนาะ ก็เกมนี้เป็นเกมที่เหมือนจะได้ปล่อยบอลตามที่พวกเขาต้องการทั้งคู่เลย แต่ว่าก็ใครเล่นได้ดีกว่าก็ได้รับชัยชนะไปครับผมแล้วก็เป็นอันไซโนหนึ่งนะสำหรับเกมนี้ที่เก็บ win ไปได้แล้วเดี๋ยวมาดูกันในแมตช์ที่สอง ทางฝั่งอันไซได้เป็น first pick ครับเลือกแบนมิงิเรียวตะนะไม่อยากเจอ isolation นะแล้วก็ทางฝั่งกีกี้ สองจุดห้า เลือกแบนเป็นรุคาวาสอง ซึ่งเขาแบนทั้งสองเกมเลยนะเพราะแต่ผมไม่แน่ใจว่าทำไมทั้งที่เขาก็มี player รุคาวาสองอย่างพิมพัทอยู่ เฮชวิน first pick มาเป็นซากุรุงิร่างสกรีนเฮดแล้วก็แซมโอดะ ตามมาด้วยคิโยตะของพิมพัทอีกรอบหนึ่ง หนึ่งสี่สามสาม จะเลือกตัวอะไรใน second pick ของอันไซ เลือกเป็นกอและอย่างนั้นหรอ นั่นก็แบบว่าจะบังคับให้เขาแบน มิยามาสึ แล้วก็โลนเทสึยะครับผมแน่นอนครับผมคือ force ban มิยามาสึแน่นอนเพราะหนึ่งสี่สามเป็น player ที่เล่นมิยามาสึแล้วแล้วก็ pick มาเป็นฟูจิมะ เฮลแบงกี้สิบได้เล่นตัวที่เรียกว่าเป็น signature ของเขาก็ได้นะครับสำหรับ อาคังิอ้าวอาคังิทั้งสองร่างเลยผมสังเกตมาหลายรอบแล้วครับว่าเฮลแบงกี้สิบ เป็นคนที่เล่น อาคังิได้ทั้งสอง สองร่างเลยนะเราเล่นค่อนข้างที่จะดีด้วย ข้อคอมก็มาในรูปแบบ คล้ายๆเดิมเลยจุดศูนย์กลางของอันไซก็เป็นฟูจิมะของหนึ่งสี่สามและจุดศูนย์กลางของกีกี้ก็เป็นพิมพัทครับผมและแน่นอน มากับคิโยตะแกร่งที่สุดอันดับหนึ่ง ก็แมตช์นี้เป็นแมตช์ที่อันไซก็จำเป็นที่จะต้องการครับเพื่อสามคะแนนที่สำคัญกับกันในฝั่งของเฮลแบงกี้ก็ต้องการเหมือนกันครับเพื่อเอาความมั่นใจของพวกเขากลับมาเพราะถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยตั้งแต่เขาชนะ ดับเบิลยู ดี Academy มาเนี่ยก็ยังหาชัยชนะ ไม่เจอเลย jump ball แรกครับผม ระหว่างโชโฮคุด้วยกันทั้งคู่นะ เป็น เฮลแบงกี้สิบที่จำได้ครับกิกี้ได้เปิดเกมบุกก่อนแต่ลูกนี้ใจร้อนไปนิดนึงครับพิมพัทเพื่อนยังไม่อยู่ตำแหน่งที่เก็บบอลได้อันนี้ เป็นอีกหนึ่งอย่างนะครับที่ผมว่าหลายๆคนควรจะดูไว้นะ ว่าเพื่อนเนี่ยไม่อยู่ในตำแหน่งที่พร้อมเล่นนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน นี่ครับ คือเขาคอสล้มมาโอดะเนี่ยยังไม่ทันวิ่งเข้าไปเลยคือ เก็บไม่ได้แน่นอนถ้าโดนตบครับอาคังงีก็ออกมาแล้วเนี่ยแล้วก็เป็นไปอย่างที่คิดครับผมเก็บไม่ได้ หนึ่งสี่สามปล่อยมาลูกนี้ไม่ติดสกรีนครับผมโดนรบกวนเล็กน้อยเก็บ rebound ได้โดยอาคังงีเฮลแบงกี้สิบ พิมพัฒน์ ถอยมายังไม่ยิงถอยอีกรอบหนึ่งลูกนี้ไม่ได้โล่งนะแต่ว่าเป็นลูกลงครับผม หนึ่งสี่สามก็ตามมารบกวนแล้วนะแต่ว่าค่ารบกวนธรรมดาจะยังไม่เพียงพอชูดเร็วมาลูกนี้โดนตบได้เอาล่ะพิมพัฒน์เก็บได้แต้มนี้สำคัญสำหรับเฮลแบงกี้มากครับเพื่อจะขึ้นนำสี่คะแนนเลไกมาซากุมาตามเก็บ งานให้ได้แต่ว่ายังเก็บบอลมาเล่นไม่ได้นะครับเก็บบอลได้โดยเฮลแบงกี้สิบ ลูกนี้จังหวะสอง เกมนี้ไม่ง่ายเหมือนเดิมแล้วเพราะไม่ใช่สองจิ๋วตัดสินใจปล่อยบอลมาแซม พิมพัฒน์แก้ตัวด้วยครับผมเก็บ rebound แล้วก็ถอยมาสองจังหวะปล่อยมาไม่ลงแต่ยังเก็บ rebound ได้อยู่เฮลแบงกี้สิบ คอสมาจังหวะสองอีกแล้วจังหวะนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยครับผมเพราะว่า เหมือนว่าเล่นจังหวะสองไปค่อนข้างบ่อยนะแล้วก็เสีย rebound จนได้ครับผมสำหรับพิมพัฒน์ ไม่แน่ใจว่าจะเสียความมั่นใจจากเกมที่แล้วมาหรือเปล่า ปล่อยลูกนี้ปล่อยช้ามาครับสำหรับหนึ่งสี่สาม ตีเสมอเป็นสองต่อสอง ไม่เป็นไรครับผมยังได้เล่นเกมบุกอยู่บอลอยู่ที่พิมพัฒน์ เด้งแป้นมาทีนึงแล้วดังครับผมเพราะว่านินโอเวอร์ลอดกระโดดไปแล้วนะจังหวะนี้ ฟูจิมะ คอสมาล้มแล้วได้โล่งด้วยโอ้โหลูกนี้ เสียดายนะ เพราะว่าเมื่อกี้เป็นลูกที่ไม่ลงนะแล้วได้โล่งนะเท่ากับว่าเขาต้องโฟกัสฟูจิมะอีกพอสมควรแล้วลูกนี้ถอยมาเล่น เล่นได้ค่อนข้างดีนะครับจังหวะนี้คือจะเห็นได้ว่าไม่มีใครที่จะที่สกรีนเลยนะแต่เขาใช้การ body block เอา ซึ่งการ body block ทำได้ดีกว่าสกรีนยังไงครับผมก็คือถ้าเรา body block เนี่ยคู่ต่อสู้มันไม่กระเด็นครับผมแต่ว่าถ้าเกิดมันเป็นลูกเนี้ยมันไม่ได้ wide open หรือมันไม่ได้ลูกเขียวเนาะ เราจะกลับไป rebound แล้วแต่ถ้าเราสกรีนเนี่ยแล้วเราไม่โดนอ่ะเท่ากับว่าเราจะกุมไข่ ก็อด rebound บอลอยู่ที่ Anzai No.1 หนึ่งสี่สาม ซากุยังไม่เล่นนะแล้วลูกนี้ติดสกรีนครับผมหรือว่านี่จะเป็นเหตุผลที่เขาตัดกอและหรือเปล่าหนึ่งสี่สามสามเล่นกับสกรีนนีโนหล่อได้ค่อนข้างดีเลยนะ โยนมาลูกนี้ดังอีกแล้วครับผมแต่ยังเก็บบอลได้อยู่โดยแซม พิมพัฒน์ถอยมาก่อนคอสเข้ามาข้างในหมุนอีกรอบนึง แล้วก็โยนบอล แล้วก็เป็นลูกลงนะครับผมยังดีครับผมลูกนี้ที่ยังทำคะแนนได้อยู่เนาะ กดส่งความกดดันให้ฝั่งอันไซแล้วลูกนี้ทำได้ดีครับผมพิมพัฒน์หลบสกรีนมาบล็อกเลย สี่คะแนนอีกครั้งหนึ่งครับโอกาสของ เฮลแบงกี้ทำได้ไหมถอยมาอ้าวแต่โดน steal ยังดีแก้ไขได้ครับผมที่เก็บบอลได้ลูกนี้เหมือนจะเป็นการปล่อยนะผมจะบอกเทคนิคการการลิงให้นะครับผม คือบางทีครับเรารู้ใช่ไหมว่าคิโยตะเนี่ยอ่าลองดูถ้าถอยเนี่ย มันจะเป็นแอนิเมชันเข้าไป เนี่ยมันจะเป็นแอนิเมชันเข้าไปเข้าไปเลนะบางทีมเนี่ยเขาอาจจะตบเลแม่นบางทีมเขาอาจจะตบ dunk แม่นนะดังนั้นมันจะมีการ นัดกันว่า เราจะกดประกบหรือไม่กดประกบเพื่อให้ลิงออกท่าไหนแล้วเราจะให้เพื่อนของเราเนี่ย ตบเนาะอันนี้อาจจะเป็นการนัดกันเนาะเหมือนว่า เพราะว่าทางฝั่งเฮชวินเนี่ยเหมือนจะจงใจที่จะปล่อยเลยแต่ว่าลูกนี้ก็ยังเก็บบอลได้โดยเฮลแบงกี้สิบอยู่ดีครับผมแล้วก็เลมาลูกนี้เอาแล้วขึ้นนำสี่คะแนนโยนความกดดันให้ทางฝั่ง Anzai No.1 แบบชัดเจน ปล่อยมาลูกนี้หนึ่งสี่สามสามไม่ลงแต่ยังแก้ตัวได้โดยเฮชวิน อีกรอบนึง ฝากมาก่อนที่ซากุยังไม่เล่นแล้วลูกนี้โอ้โห ผมว่าลูกนี้ค่อนข้างที่จะกดดันนะคือมันไม่ดีนะครับ คือเหมือนแบ่งหน้าที่กันไม่ชัดเจนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันจังหวะกักของทางฝั่งของเฮลแบงกี้นะเนี่ยครับสามคนเลยนะ อันนี้คือผมไม่แน่ใจนะว่าเขานัดให้พิมพัฒน์ตบหนึ่งหรือเปล่าแล้วก็ให้เฮลแบงกี้สิบเนี่ยตบสองแต่ว่าเนี่ย อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ลูกนี้เนี่ยดู คือตำแหน่งเนี้ยคือ โอดาเห็นเพื่อนติดสกรีนอ่ะก็ถูกแล้วครับแต่ว่า คือมันไม่ใช่หน้าที่ของโอดะอยู่แล้วเนาะจริงๆถ้าเกิดเป็น play แบบนี้เนี่ยถ้าถามว่าในสถานการณ์แบบนี้เนี่ย ทำยังไงถึงจะเป็นสถานการณ์ที่ถูกต้องนะครับ อ่าถ้ามันไม่ใช่ลูกสามคะแนนนะเป็นลูกสองคะแนน อ่าอาคางิอาจจะต้องเดาครับแล้วก็ถ้าให้พูดถึงความผิดเนี่ยอาจจะเป็นความผิดของเคียวตะ เพราะว่าโอดะเนี่ยยังไงก็ต้องไป mark ตัวที่ mark อยู่แล้วเพราะตัวหนึ่งเป็นตัวที่ทำคะแนนได้อย่างซากุระงิและการเป็นแบบนี้ก็คือเหมือนมาแจมครับแล้วก็ทำให้ซากุระงิเนี่ย ได้ dunk เข้าไปและการ dunk แบบนี้เนี่ยเสียหายอยู่นะเพราะลูกต่อไปซากุอาจจะลงก็ได้ครับผมพิมพัฒน์อีกครั้งหนึ่งเข้าไป cross ข้างในเลไกอีกแล้วแบบเฮซูวินไม่ปล่อยเลยนะจังหวะนี้ ไม่เป็นไม่ใช่นิโนหลอดนะครับที่ตบได้แต่เป็นเฮซูวินที่ตบได้นะลูกนี้ยิงมาบล็อกได้โดยหนึ่งสี่สามสามแล้วก็ต้องตัดสินใจโยน อันนี้นะผมสังเกตนะครับหลาย play แล้วนะสำหรับพิมพัฒน์นะ คือเหมือนพอ shot clock จะหมดเนี่ยเขาจะถอยมายิง อันนี้เนี่ยไม่รู้ว่าเกิดจากความ กดดันหรือเปล่าเนาะ แต่ว่า มัน shot clock หมดอะครับโอกาสที่เขาจะเดาได้มันก็ค่อนข้างง่าย แล้วก็ปาบอลมาลูกนี้เสีย rebound ให้อันไซโอกาสตีเสมอมาแล้วครับสำหรับอันไซเปิด ultimate มาแสงเขียวปาฏิหาริย์ยิงมาลูกนี้ไม่ลงแต่ว่าแก้ไขโดย tap dunk ครับผมเฮชวิน เอาสองแต้มสำคัญกลับมาก่อนเนาะไม่งั้นโมเมนตัมของเกมจะเสียไป มาที่พิมพัฒน์อีกครั้งหนึ่ง ปล่อยมาลอดขาแต่ว่าโดน steal ได้โดยหนึ่งสี่สามสาม ปล่อยเร็วมาลูกนี้ พลิกกลับมาขึ้นนำเนาะจะสังเกตได้ว่าทั้งสองเกมเนี่ย Anzai No.1 เนี่ย สามารถพลิกจากการเสียเปรียบมาได้เปรียบมาในช่วงเวลาอันสั้นนะครับคือเหมือนมาถูกที่ถูกจังหวะเนาะพิมพัฒน์ถอยมาลูกนี้สุดท้ายก็ปล่อยไปด้วยการยิงเหมือนเดิม แล้วก็เสีย rebound ให้ กับทางฝั่งของอันไซ และลูกนี้อีกครั้งหนึ่งครับที่เหมือนจะเสีย formation การป้องกันไปอย่างชัดเจนเลยเนาะ คือ formation การป้องกันเนี่ยคือเนี่ย มัน อ่าถ้าให้พูดตรงๆนะผมว่า มันอาจจะไม่ควรที่จะได้เห็นจากทีมระดับนี้ เพราะว่า เรารู้อยู่แล้วฟูชิมะมีท่าหลอกส่ง คุณกลูไปถึงสามคนเนี่ยยังไงก็ โดนโล่ง แล้วก็ลงโทษพวกเขาครับผม พิมพัฒน์อีกครั้งหนึ่ง เลไวแล้วก็ยังเก็บได้อยู่ครับด้วยอาคางิ โอ้โหลูกนี้ลำนานไปหน่อยนะโดน steal แล้วก็โอ้โหติดสกรีนแล้วแต่ยังไม่ยิงนะเลือกที่จะให้ซากุปล่อยแทนไม่ลงแต่ยังแก้ตัวได้โดยนินโอลอด เรียกว่าถ้าเล่น shot clock นี้หมดอาจจะการันตี win ได้เลยปล่อยช้ามาอีกครั้งหนึ่งที่ไม่นัดกัน พิมพัฒน์รีบปล่อยมาครับผมเพราะว่า เวลากับ แต้มที่ตามเนี่ยมันช่างไม่สอดคล้องกันเหลือเกินนะผมมัน contrast กันเกินไปนะดังนั้นต้องรีบทำแต้มติดสกรีนมาน่าจะถือจนหมดหรือเปล่าสำหรับฝั่งอันไซเลือกให้ซากุปล่อยนะเอ้า ulti ไม่โดนแต่ว่า มีซ้ำครับผม โอเคเข้าใจแล้วว่าทำไมเลือกให้ปล่อยเนาะเพราะมี ulti rebound ถึงสองอันแล้วก็น่าจะเป็นอันไซโนหนึ่งครับผมสามแต้มสำคัญของพวกเขาทำให้เขายังอยู่ในเส้นทางลุ้นแชมป์นะ เพราะว่า เอ ไอ Squad เนี่ยจะต้องเจอกับเกมหนักๆในแมตช์หลังๆเนาะก็มีโอกาสที่จะ สะดุดรวมถึงในวันนี้เนี่ย เอ ไอ Squad ก็สะดุดด้วยทำให้ สามแต้มเนี้ยของอันไซเนี่ยเป็นการที่จะทำให้พวกเขากลับมาลุ้นแชมป์ได้เต็มตัวเหมือนเดิม ก็มาดูสกอร์กันหน่อยครับ เอ็ม วี พี เอช ทู Win นะครับ ห้า rebound ห้าบล็อก สาม assist แล้วก็ แปด คะแนน แต่ฝั่งของ เอส วี พี ยังเป็นพิมพัฒน์อยู่เหมือนเดิมนะครับ สิบสอง แต้ม หนึ่ง rebound สองบล็อกนะครับ จะสังเกตได้ว่าเกมนี้เนี่ย ตัว support ของทางฝั่งเฮลแบงกี้ทำได้ค่อนข้างดีนะ เก็บบอลได้ให้พิมพัฒน์เล่นได้ถึง สิบเอ็ด ลูกเลยทั้งฝั่งที่ทางฝั่งอันไซเนี่ยเก็บแค่ลูกเดียวนะ เป็นลูกเลลูกแรก ที่ทางฝั่งของ เฮสวินเนี่ยเก็บได้นะ แต่ว่าไม่แน่ใจว่า พอโดนตบเยอะๆ หรือว่าเกมที่แล้วแพ้มาหรือกดดันที่แบบว่าในแมตช์ก่อนหน้านี้ก็แพ้มาเหมือนกันเนี่ยทำให้ฟอร์มการเล่นเนี่ยค่อนข้างที่จะหลุดไปเลยนะ ยังไงนะส่วนตัวนะผมผมเอาใจช่วยนะ เพราะว่าทีม เฮลแบงกี้เนี่ยผมเห็นได้ว่าพวกเขาเนี่ยพัฒนาขึ้นมา เยอะมากๆเลย แต่ว่าต้องยอมรับครับผมว่าวันนี้อันไซเนี่ยทำได้ดีกว่าจริงๆ เล่นได้เนี้ยบกว่าโดยเฉพาะเนี่ยเวลาที่พวกเขานะครับจะสังเกตว่าพออันไซเนี่ยพลิกกลับมานำได้อีกรอบนึงเหมือนแบบ sweep กลับมาได้ครับ เขามีความมั่นใจในการเล่นมาก เล่นยังเล่นไม่หลุดฟอร์มเนาะต่างจากเมื่อวานก็อาจจะเป็นบทเรียนที่เมื่อวานเขาพลาดไป ก็ยังไงก็ฝากทัวร์นาเมนต์นี้ สำหรับพวกพี่ๆกำหมัดเกมมิ่งที่จัดโดย My Family ด้วยนะครับ อย่าลืมไปชมสดกันได้ แล้วก็ที่สำคัญฝากกด Subscribe ให้ผมด้วยนะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ครับผม คลิปหน้าไปแล้ว บ๊ายบาย